ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหางมหอยครับ หอยจูบหลายแฮงครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลยครับ เอาหม่องเดียวนี่ครับ นี่ครับ เทื่อละสี่ละห้าครับ ที่มางมปลาวันนี้ เห็นหมากหอยหลาย เอาหมากหอยไปต้มจักหน่อยก่อนครับ นี่ หม่องเดียวครับ จับไปหม่องใดก็เห็นเลยครับ นี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลยพี่น้อง หอยได้หลายคักหลายแน่อีหลีพี่น้อง งมหม่องเดียวนี่ครับ ครับ นี่ เออ เอาหอยไปต้ม จิ้มก่อน น้ำจิ้มก่อน เห็นมันหลายโพดไหม มันอ้วนบ่ เอาไปลองเบิ่งจักหน่อยนะ สิอ้วนบ่นี่ ย่านแต่ว่าบ่อ้วนนั่นแหละ เอาไปลองเบิ่งจักหน่อยก่อนพี่น้อง เอาหอยแล้วเดี๋ยวค่อยไปงมปลาแทะต่อ เอาจักหน่อยหนึ่งนะ เอาไปพอได้ไปต้ม ไปแกงขี้เหล็กวะพี่น้อง หอยยังหลายอีหลีเว้ย งมไปหม่องใดพ้อแต่หมากหอยเลย ก็สิอดบ่ได้นะ <laughs> นี่มันหลายโพด นี่หน่วยแต่หน่วยใหญ่ๆ ย่านแต่มันบ่อ้วนนั่นแหละ มื้อนี้เอาไปลองเบิ่งจัก 50 หน่วยนี่ สิคัดเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ ก่อน โอ้ มีหอยเน่าก็มีเด้อ อยู่นำใบไม้ครับ ไปต้มแล้วก็เฮ็ดน้ำพริกดีๆ พี่น้อง แจ่วจิ้มน้ำพริก แซ่บ เอาไปลองเบิ่งก่อนพี่น้อง มันอ้วนบ่ ย้านแต่บ่อ้วนนะครับ ลองเบิ่ง คันมันอ้วนก็มาเก็บไปแกงขี้เหล็กเองครับ นี่ น้อง กำมาเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งมันหลายครับ หอยขม คัดเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง หน่วยน้อยบ่เอา เอ้ย เฮือหนีไป หนีไปไสเฮือ งมไปบางไหนเจอแต่บักหอยครับพี่น้อง นี่ เก็บเอามือเดียวครับ นี่ครับ เอ้ย เฮือนี่อยากจะหนี